สวัสดีครับ เว็บไซต์ อดิศรดอทคอม ขอสาธิตการตัดจ่ายสินค้าเมื่อสินค้า สูญหาย หรือสินค้าหมดอายุนะครับ เราต้องการตัดจ่ายออกจากร้านเรา ตัวตัดจ่ายจะอยู่ในฟังก์ชันคลังสินค้านะครับ จะเป็นรูปนะครับ สมมติว่าผม ต้องการตัดจ่าย ขนมชิ้นนี้ อาจจะสูญหาย มีคนขโมยไปสักสองชิ้น ผมมาเช็ค ยอดแล้วปรากฏว่าไม่ตรง กับจำนวนที่มีอยู่นะครับ ผมก็จะตัดจ่ายไป ให้ คลิกที่รูปกรรไกรนะครับ จะเห็นว่าตัดจ่ายสินค้านี้ หายไปสองชิ้น ยืนยันการตัดจ่ายนะครับ การตัดจ่ายของเราก็จะไปอยู่ในยอดขายนะครับ เป็น คอร์สนะครับ เป็นรายจ่ายของเรา ตัดจ่ายด้วยราคาต้นทุนนะครับ สิบแปดบาท สองชิ้นก็ สามสิบหกบาทนะครับ เรียบร้อยนะครับ